สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถนะครับ Mazda 2นะครับรุ่น 1.3 C นะครับอันนี้เป็นสีใหม่นะครับสี Poly Metal Grey นะครับในรุ่นใหม่ปี 2022 นี้นะครับจะมีสีนี้ในรถ 4 ประตูแล้วนะครับ ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับใช้เงินออกรถนะครับ 15,900 บาทนะครับผมแถมนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับแล้วก็เบาะหนังนะครับ อันนี้ผมพามาชมเบาะหนังนะครับที่ผมแถมให้กับลูกค้านะครับตัว C นะครับระบบออปชันอะไรค่อนข้างครบนะครับระบบ safety ก็มีให้นะครับทุกอย่างนะครับระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ GVC Plus นะครับตัวนี้มีให้ครบหมดแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำด้ายสีเทานะครับ สวยงามนะครับอันนี้สำหรับในรถ Mazda 2 นะครับในรุ่น C หน้าจอนะครับจะรองรับนะครับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ แบบมีสายนะครับตัวนี้ ทุกอย่างนะครับระบบออปชันนะครับระบบ safety นะครับความสะดวกสบายครบหมดแล้วนะครับ สำหรับในรุ่น C ใช้เงินออกรถน้อยนะครับอันนี้ลูกค้าออกรถได้จริงนะครับแถม scuff plate กันสาดฟิล์มเซรามิกนะครับของ Ultimate นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับสำหรับลูกค้าอยากได้ฟิล์มเข้มหรือไม่เข้มนะครับเลือกได้เลยนะครับสำหรับตัวฟิล์มเซรามิกของเรานะครับเบาะหนังเราหุ้มให้ทั้งคันนะครับรวมถึงแผงข้างด้วยนะครับ นี่ครับตัดเย็บค่อนข้างสวยงามนะครับออกจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้ตัว C เบาะก็พับได้แบบ 40-60 แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการใส่ของที่มีความยาวนะครับเราก็สามารถใส่ตัว ได้นะครับใส่ได้หมดนะครับตัวนี้ของยาวๆนะพับได้ทั้ง2ฝั่งนะครับ 40-60 นะครับสำหรับเบาะหนังตัว Mazda 2 ตัวนี้นะครับคุ้มค่านะครับใช้เงินออกรถน้อยนะครับ 15,900 บาทนะครับลูกค้าที่ออกรถตัวนี้นะครับ เงินฐานรายได้นะครับ 20,000 บาทนะครับก็ไม่ต้องค้ำแล้วนะครับซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวสเกิร์ตนะครับอันนี้เป็นของ Extreme นะครับท่อคู่นะครับตัวนี้ เซ็นเซอร์ถอยนะครับมีอยู่ 4 จุดกล้องมองหลังก็มีให้ครบหมดแล้วนะครับตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ให้อยู่แล้วนะสำหรับตัว Mazda 2 นะครับตัวถาดท้ายผมมีแถมให้นะครับ แถมให้ครบนะครับตัวนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มครับ คนที่ออกรถไปที่ผมนะครับ ส่วนตัวน้ำมันนะครับจะรองรับน้ำมันสูงสุดนะครับ E20 นะครับตัวนี้ ยกเว้น 91 นะครับ เติมไม่ได้นะครับ ส่วนอย่างอื่นเติมได้หมดนะครับ ดูครับไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ครบแต่งครบจบที่นี่ที่เดียวนะครับสำหรับ ที่เรานะครับ New Car Easy นะครับ นี่ครับ แต่งให้เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้รถตัวนี้นะครับ Mazda 2 รุ่น 4 นะครับ ย้ำนะครับ ใช้เงินออกรถ 15,900 บาทนะครับ ได้ชุดแต่งเบาะหนังฟิล์มเซรามิกนะครับ ใครอยากได้รถตัวนี้นะครับ สีนี้หรือว่าสีอะไรก็ได้นะครับ ทักไลน์มาหาผมได้นะ ผมจะนำวิธีการออกรถให้นะผมรับทุกอาชีพนะครับใช้เงินออกรถ 15,900 บาทย้ำนะครับ 15,900 บาทยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ ก็จบเท่านี้นะครับ ผมส่งมอบรถก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ